ซูเปอร์มิเนียโอ้ชิตอีพีโกอันนี้ก็จะมาเล่น วี อาร์ ที่ไม่ใช่ วี อาร์ ของจริงนะ
ได้เลย
มันต้องเรียกว่าแบบจีบกันเลยแหละ วี อาร์ แบบจีบ
สายฟ้าผมก็มีแล้ว
โคตรเท่ มาเย่เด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 พิแพ
ร้อยหนึ่ง
พุย
เอา skin นี้มันเท่สีดำ
คนที่คนที่รู้ วี อาร์ เยอะที่สุดก็คือผมในประเทศไทยที่ไม่มีใครสามารถรู้ วีอาร์แม้แต่คนเดียวไม่ใช่ดิแอดมิน
ไม่ได้บอกว่าจะเป็นสี โอ้โห
H
เท่ไหมเท่ไหม
H อีอย่างวะ H E D
แต่ก็ไม่เท่าอันที่ผมชอบมากที่สุดละ
D ไซ เม
นี่อันเนี้ยชอบ
เยสุ พลังหัวโต พลังหัวโตต้องสถิตกับข้า
เอ่อ
ไม่มีขาใช่ไหม
อันที่มันเป็นออร่าใหญ่ๆก็มีแต่สีม่วงด้วย
โอเคเปิดคลิปดูเอง
ออร่าใหญ่อยู่
เอ้าแล้วทำไมผมทะลุออกมาได้ งงเลยวะ เออฮะฮะฮะทำไมผมทะลุ ผมก็ไม่ได้บินแรงไง โอ้ย พอไปตรงไหนวะเนี่ย ต้องปรับสปีดซะละ หนึ่งร้อยไปก่อน โอ้ โอ้ แรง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  แรงจริงแรงจริง อ่ะแล้วก็ปรับเป็นแค่ สิบห้า จะบินเร็วคล้ายๆ วี อาร์ หน่อย กัน <laughs> วี อาร์ บ้านมันถือปืนวะ ใน วี อาร์ ของจริงมันไม่มีปืนใช่ไหม อันนี้คือ วี อาร์ ของปลอมให้เราลอง วี อาร์ คล้ายๆเหมือน วี อาร์ จริงใช่ไหมล่ะทุกคน โอ้ shit วันนี้มาเดี๋ยวชวนเล่น จึ๊บ ปึ๊บอ้าว ผมมีแฟนแล้วนะ แต่ยังไม่รู้ชื่อ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เฮ้ยยี่ฮือ อ้าว ไม่เล่นเหรอ มึงไม่เล่นเหรอมึงไม่เล่นใช่ไหม ไปเลยไปซะ ออกไป อย่าให้มันเห็นหน้านะ จะตบให้เปลวเลย ผมมาเล่นครั้งหนึ่งแล้วก็ได้แฟนมาคนเดียว ใช่นี่คือการจีบ โอเค โอ้ อันนี้คือมัน คุณไหมทุกคน ว้าว อ้าวที่หายแล้วเมื่อกี้ โอ้ยอะไรอะไรอะไร ผมมีแฟนแล้วผมไม่จีบใครนะขี้เกียจจีบ กว่าจะจีบได้คนหนึ่งนี่ หนูว่าอยากชิบหาย โอ้ยมองเลยครับ เบคอนมองเลยครับ เฮ้ยนูบนูบสินูบนูบมองเลย ไม่เคยเห็น VR ใช่ไหม เองก็เป็น VR ได้ สวัสดี ทำไมมีอะไร มีอะไรหรือ อะไรหรือ ทิ้ง แต่ไงก็มีแฟนละคนไทยเพียบเลย ได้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 เขาบอกห้ามเงียบ ต่อยมัน ไปต้อง เวียนหัวกันใช่ไหมเมื่อกี้นี้ลายตากันใช่ไหม ต่อย ต่อย Normal head L What the heck is that คืออะไร เอ่ม มานี่มานี่ อืมอุ้ยอย่าเศร้าอย่าเศร้าอย่าเศร้าห้ามเศร้าห้ามเศร้าขึ้นมาขึ้นมา ห้ามเศร้าห้ามเศร้า เศร้าทำไม เศร้าเพื่ออะไรเศร้าไปก็ไม่ได้อะไร อ่ะเศร้าเศร้าเศร้า ช่วยช่วยช่วย ว้าว อย่าเศร้านะอย่าเศร้า โอ้อย่าเศร้าอย่าเศร้า โอ้โอ้โอ้ ห้ามเศร้าห้ามเศร้าเศร้าไม่ได้เศร้าไม่ได้ ห้ามเศร้านะห้ามเศร้า ไปแล้วไปแล้ว นายก็เป็น VR ได้นะ นายลืมแล้วหรือเปล่าว่านายสามารถอยู่ในมือข้าได้ <laughs> โอ้ไฟมีมึงพิมพ์ผิดละไอ้คุณผู้หญิง อ่ะเดี๋ยวเล่นเล่นด้วย มาเล่นด้วยเล่นด้วย ไฟ เขาต้องใช้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยตัวเนี้ย เอ๊ะจะเล่นไหมเนี่ยเล่นกับมือถือ วู้ฮู้ วู้ฮี หาย วู้ฮู้ วิฮี ว้าว วิฮีวู้ฮู้ ไฮ ไฮนู เออ ใครอยากลองฆ่ากูมาก ขอโทษขอโทษขอโทษ ใจอะไรก็เก็บไว้จีบคน ผมอยากเข้าไปในนรก กูมานรกจริงงั้นเหรอ Oh my god Oh my god แล้วจะกลับยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห แล้วแกเป็นใคร เว้ยไอ้ เป็นใคร มันเป็นใครมันเป็นใครแกเป็นใคร แกเป็นใครบอกฉันมาอ้าว บอกมาไม่งั้นฉันยิงหัวแกแน่ ไม่บอกใช่ไหม อืม เป็น Easter egg หรือเปล่า มันน่าจะใช่นะ Easter egg Easter egg แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคำว่า เย่ไอเย่ไอเย่เย่ เก เกกิมลูกตาเม อือหือ อืมไซเลนเฮีย พึ่ง พึ่ง พึ่งแกเป็นใครแกเป็นใคร แล้วมันจะกลับยังไงโนทีนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องเสียสละชีพ โอ้แล้วก็มานรกนี่นะ โอ้ นรกของแท้มีอยู่บนโลกของจริงแล้วก็ตาย กุย เอ้า ผมตายแล้วทำไมผมยังขยับได้วะตะกี้เห็นไหม นี่ การถือปืนแบบไหน อ่ะมามามา เล่นหน่อยเล่นกับฉันหน่อย เล่นกับฉันโอ้ย เล่นกับฉัน please เล่นกับมี มี please ไม่เคยอยู่เป็นแขนคนอื่น เอ้า <laughs> ไอเดียเป็นคนควบคุม please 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 เฮ้ยฉันต้องใช้คำว่าระเบิดเวลาอ่า เริ่มต้นมา ขึ้นหัวใจเฉยๆก็ขึ้นไม่ได้โถ พี่แมวพี่แมวขอขึ้นหัวเอาขึ้นไม่ได้ ไม่ขึ้นใช่ไหม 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 หึ เนี่ยกูชูใช่มึงเองเนี่ย หึไม่ขึ้นใช่ไหม อืม ขึ้นมือหน่อยขึ้นมือหน่อย เย่ โดด แล้วผมก็จะจบคลิปในอีกไม่กี่ช้าหรือว่าจะจบคลิปบนแขนเลย อ่ะก็ขอจบคลิปบนแขนในคนนี้เลยนะก็ขอลาไปก่อน เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิวะ Right.